สวัสดีครับ อ่า อันนี้ช่อง Ming Thannasaeht นะครับ สำหรับท่านที่สนใจเรื่องของการสร้าง หรือว่าหาเครื่องมือออนไลน์นะครับ ในการทำงานออนไลน์ เอ่อ ผมวันนี้ก็จะมาแนะนำเครื่องมือตัวหนึ่งที่ใช้ในการสร้าง Affiliate Marketing นะครับ ก็คือจากในช่องทาง Lazada หรือว่า Shopee อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มีการใส่ลิงก์นะครับ มีการแปะลิงก์ลงไปในการทำโฆษณาบน Affiliate Marketing ของแต่ละช่องทางนะครับ วันนี้จะแนะนำเนี่ยเป็นช่องทางช่องทางหนึ่ง เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่สมัครฟรีนะครับ ก็คือเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ bitly dot com นะครับ ก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ได้เลยนะครับ bitly นะครับ bitly w w w dot bitly dot com นะครับ แล้วก็สมัครโดยใช้ล็อกอินโดยเป็น Google ก็ได้ ก็คือ Gmail ลงทะเบียน Gmail นะครับ หรือว่า Facebook ของท่านเองก็ได้นะครับ ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ฟรีๆเนี่ยครับ ใช้แบบฟรีๆ หรือว่าท่านใดที่อยากจะสมัครเข้ามาแล้วอยากจะได้แพ็กเกจที่ดีกว่านี้ก็สามารถที่จะสมัครเสียค่าใช้ค่าใช้จ่ายเป็นอ่าเป็นแพ็กเกจนะครับ ก็มากน้อยก็ลองศึกษาดูนะครับ แต่วันนี้เราเป็นสายฟรีนะครับ แล้วอีกอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพราะเนื่องจากเอ่อเราเองกรณีที่มันมีลิงก์ยาวๆนะครับ มันมีลิงก์ยาวๆอยู่ในอยู่ใน Affiliate ของอ่าอยู่ในการใช้งานเนี่ย มันทำให้ดูไม่ไม่สวยงามนะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยครับว่าใช้งานยังไง ก่อนอื่นให้เพื่อนๆลงทะเบียนให้ก่อนนะครับ ลงทะเบียนก่อนนะครับว่าอ่าเข้าไป Bitly นะครับ ลงทะเบียนให้เรียบร้อย เสร็จแล้วตรงนี้เราจะใช้ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด create ได้เลยนะครับ มันก็จะแนะนำเราเป็นเมนูแท็กขึ้นเป็นแท็กให้แนะนำก็คือให้เราใส่ URL ตรงนี้นะครับ ที่เป็น URL ลองก็คือ URL ที่เราจะมาใส่นะครับ ก็เราไปเลือกเอาสมมุตินะครับอ่าเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ สมมุติตัวนี้ แล้วก็ get link ขึ้นมานะครับ submit อ่าแล้วก็ copy นะครับ copy เสร็จแล้วก็เอาไปแปะที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็วางไปนะครับ สังเกตนะครับ มันจะขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลย ที่เราจะใช้ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็น จะเป็น จะเป็น URL ใหม่ที่เกิดจากการใช้ของ Bitly แล้วจะเป็น URL ใหม่นะครับ ที่สั้นลงนะครับ ก็เพียงแต่กด copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เซฟไปเลยก็ได้ หรือไม่เซฟก็ได้ค้างไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะเอามา เอาตัวนี้มาแปะลิงก์นะครับ ก็ไปแปะลิงก์ใน Facebook เราก็ได้นะครับ แต่ก่อนจะไปแปะนะครับ ก่อนจะไปแปะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก่อนจะไปแปะนะครับ ก็ให้มาลองดูว่ามีเช็คดูก่อนว่ามี URL ของเราหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นที่เมื่อกี้เราไปสร้างมานะครับ จาก Bitly ใช่หรือเปล่าอ่าใช่นะครับ ขออนุญาตลบทิ้งก่อนนะครับ นะครับเมื่อกี้เราไปเอามาตรงนี้อ่า copy มาแล้วก็คือ วี สาม เค หก นะครับ ใช่ไหม วี สาม เค หก อ่า วี สาม เค หก เค หก นะครับ ทีนี้เราไปลองดูว่าใช้ อ่า ที่ที่เราทำจาก Bitly เนี่ยใช้งานได้หรือเปล่า จริงหรือเปล่านะครับ ก็ไปที่หน้าเปล่าๆสักอันหนึ่งแล้วก็กดวางนะครับ แล้วก็ลอง อ่าวางกดวางแล้วก็เราก็ลอง enter เลยนะครับ ดูว่ามาหน้าที่เราจะลิงก์ไว้หรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นหน้าสินค้าที่เราทำลิงก์ไว้แล้วนะครับ ก็คือตรงนี้เมื่อกี้เราต้องการจะแปะสินค้าตัวนี้ให้ <coughs> ให้ในไว้ใน Affiliate ของเรานะครับ ก็มันก็จะขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับ เพื่อเป็นการ make sure นะครับว่ามันถูกต้องหรือเปล่า ให้หา เอ็ม เอ็ม ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นโค้ดของเราใน Affiliate Code ที่เราลิงก์กับเรามีการติดต่อกับทาง Lazada ไว้นะครับ ก็ก๊อปมาดูว่ามีตรงนี้ก็หรือเช็คตรงนี้ก็จะเห็นนะครับ หรือว่าถ้าหาไม่เจอก็มาเพจอีกที เพื่อความชัวร์นะครับ เพจ ดูว่ามี เอ็ม เอ็ม ไหมอย่างนี้ก็จะเป็นโค้ดของเรานะครับ แปลว่า Affiliate ตัวนี้เราใช้ใช้งานได้ ก็คือมันเป็นการย่อจากสามบรรทัดตรงนี้ให้เหลือแค่ตรงนี้เองเท่านั้นเองนะครับ เราก็จะเอาทำการเอาลิงก์ตัวนี้นะครับ ไปแปะไว้ในช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราเท่านั้นเองนะครับ ช่องทางออนไลน์ของเรานั่นเอง ใน Facebook ในใน YouTube ก็ได้แล้วแต่นะครับในที่นี้ยังไม่ได้เข้าไปนะครับ ก็ขอยังไม่ขอเก็บไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเป็นคำแนะวิธีการสั้นๆนะครับ ส่วนตัวนี้ที่จะ ที่อยากจะให้เพื่อนๆทำก็คือเราสามารถที่จะติดแท็กเอาไว้ว่าอันนี้เป็นเป็นอะไรนะครับ เพื่อไม่ให้การเกิดการสับสน หรือเราจะทำแบบสดๆทุกครั้งเลยก็ได้ แต่นี่เพื่อเป็นการเตือนเราว่าเราทำซ้ำไปแล้วหรือยังนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเดินวงรีนะครับ เป็นเครื่องเครื่องเดินวงรีนะครับ เราก็จะมาโน้ตไว้หน่อยว่าเราเรามีการทำเอ่อ affiliate ตัวนี้แล้วนะครับ ว่าเรามีการลงรายละเอียดตรงนี้ลงไปใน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  affiliate แล้วนะครับ เครื่องเดินวงรีนะครับ อ่า แล้วเราก็กด save ได้เลย อ่า นะครับ link have been edit อ่า แล้วมันก็มาโชว์ตรงนี้ครับ ให้เป็น record ให้เรา สังเกตนะครับ เพื่อนๆ อ่า ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นฮะ อ่า ไม่เป็นไร เราทำใหม่ อ่า เนี่ยครับ ไม่ขึ้นใช่ไหม ทำไมไม่ขึ้น อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ลองมาดูว่ามันเปิดพลาดตรงไหน จริงๆมันต้องขึ้นสิ อ่า ลองกด edit ดูนะครับ อ๋อ ผมใส่ผิดช่อง อ่า มาใส่นี้ครับ เครื่อง เครื่องทำ เอ่อ เครื่องเดินวงรีนะครับ กดเซฟใหม่ อ่า ใหม่ไหมครับ รอบนี้ อ่า มีแล้วครับ มาแล้ว link has been edit นะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ อ่า เราก็จะเจอว่าเราจะได้รู้ด้วยครับว่า Bitly ที่เราทำแต่ละอันมันของอะไรนะครับ ก็วันนี้ก็ขอเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ สัก สามสี่ นาทีนะครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆคงได้ประโยชน์จากการใช้เว็บ Bitly นะครับ เพื่อที่จะเอามาแปลงนะ URL ที่มันยาวๆ ไม่สวยนะครับ ดูให้มันกระทัดรัดเหมาะสมที่จะสามารถหยิบไปใช้ได้ในในช่องทางออนไลน์ที่เราจะลงโฆษณานะครับ ในการทำ Affiliate ของเรานะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จแล้วก็ทำอะไรก็นะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็ฝากคลิปขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ